พึงพากันตั้งใจ ตั้งใจให้ดี ใจดวงเดียวเท่านี้แหละ ที่มันยุ่งยากอยู่นี่นะ ไม่ใช่สิ่งอื่นใด มันยากเพราะอะไร มันยากเพราะ กำจัดกิเลสออกจากมันไม่หมด มันจึงยากอยู่นี่แหละ ที่มันกำจัดไม่หมดก็เพราะว่า ความเพียรไม่เพียงพอ มักจะเป็นความเกียจคร้าน มากกว่าความเพียร ท่านผู้ที่ขยันหมั่นเพียร ไม่ท้อไม่ถอย ท่านก็หลุดพ้นไปได้ง่ายได้ไว ผู้ใดเกียจคร้านอึดอัด การทำความเพียร มันก็นานพ้นทุกข์ เนื่องจากว่ากิเลสนี่ มันฝังรกฝังราก มาในจิตใจนี่นานแล้ว ตั้งแต่เกิดเป็นจิตวิญญาณมา มันก็มีกิเลสติดตามมาทั้งนั้นแหละ กิเลสเป็นผู้สร้างชาติสร้างภพ ให้ดวงจิตดวงนี้อาศัย การที่ บุคคลจะมาเบื่อหน่าย ต่อความเป็นอยู่ในโลกนี้ มันแสนยากแสนลำบาก เพราะมันเคยอยู่มาแล้วนมนาน เคยอาศัยร่างกายอันนี้มานานทีเดียว นับชาติไม่ถ้วนเลย นี่แหละการที่จะมา ทำความเบื่อหน่ายกันเอาไวๆอย่างนี้มันไม่ได้ นั่นนะต้องอาศัยการฝึกใจให้สงบ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ปัญญาเท่านั้นสอนใจ ใจจึงจะเชื่อ ปัญญาอบรมจิตให้ดีแล้วย่อมวิมุตติใน หลักท่านกล่าวไว้ การที่จิตจะหลุดพ้นนี่ ถ้าขาดปัญญาแล้วหลุดไม่ได้ ให้พากันเข้าใจ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเพิ่นยังมาทำใจมันสงบก่อน ให้นิวรณ์ห้าเนี่ยมันระงับไป เมื่อนิวรณ์ห้ามันดับไป จิตใจก็ผ่องใสเบิกบาน ไม่เอียงไปข้างรักข้างชัง ไม่เอียงไปข้างเกียจคร้านง่วงเหงาหาวนอน ไม่เอียงไปข้างฟุ้งซ่านรำคาญ คิดไม่มีสถานี ไม่เอียงไปข้างสงสัยลังเล ในบาปบุญคุณโทษ เพราะมันรู้แจ้งเลย ในเรื่องบาปเรื่องบุญคุณโทษอยู่แล้ว เหตุนั้นจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆ ถ้าหากว่าผู้ใด ยังไม่รู้แจ้งเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่ มันจะต้องสงสัยอยู่ร่ำไปนั่นแหละ ดังนั้นพิจารณาให้มันเห็น ว่าบุญมีจริงหรือไม่บาปมีจริงหรือไม่ อย่างนี้นะให้มันเห็นชัด ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยืนยันว่า บุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง พระนิพพานมีจริงอย่างนี้ นี่เราต้องพิจารณาให้มันรู้ ให้มันเข้าใจว่า สถานที่ดังกล่าวมานี้มีจริง พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้ว เราไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบจะไปเชื่อ ปัญญาของใครอ่ะ ใครในโลกนี้ นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์และจิตสิ้นกิเลส โดยประการทั้งปวงไม่มีเลย มีแต่ในพุทธศาสนานี่แหละ บุคคลสามารถทำอาสวะกิเลส ให้หมดให้สิ้นไปได้ ก็ให้พึงเข้าใจอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะหลงสงสัยลังเลทำไม ก็ราคะโทสะโมหะนะ แต่มันแสดงฤทธิ์แสดงเดชปรากฏอยู่ในใจเนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้กิเลสเหล่านี้แล้วก็หนาเต็มที ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย ความโลภโกรธหลงก็เหมือนกัน มันมีอยู่ในใจนี่มานมนานแล้วตั้งแต่เกิดมานู่น ทำไมจึงจะไม่รู้ นั่นแหละบุคคลมารู้ จากกิเลสเหล่านี้ว่ามันมีฤทธิ์มีเดชอย่างไร มันก่อทุกข์ให้แก่ผู้สะสมอย่างไรบ้าง นี่มารู้ชัดขึ้นมา ว่าการที่ จิตใจเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่นี่ก็เพราะกิเลสเหล่านี้แหละ ทีแรกก็จิตสร้างกิเลสนี้ขึ้นมา ขั้นต่อมากิเลสมันก็ทำพิษ ทำให้จิตเดือดร้อน อย่าไปเข้าใจว่ากิเลสมาจากที่อื่น จิตนี่เป็นผู้สร้างขึ้น เช่นราคะความกำหนัดอย่างนี้นะ ก็ลองเพ่งดูซิว่าใครเราเป็นผู้กำหนัด ก็จิตตรงนี้สิกำหนัดนะ ร่างกายมันไม่ได้กำหนัดอะไร ถ้าจิตไม่กำหนัดแล้วมันไม่มีความหมายอะไรเลย นั่นต้องคิดดูให้ดี โทสะก็ดี ความคิดพยาบาทจองเวรผู้อื่นนะใครคิดล่ะ นี่ก็จิตดวงนี้แหละมันคิด โมหะหลงไม่รู้จริง ใครเป็นผู้หลงบ่นี่ ก็จิตดวงนี้หลง ร่างกายทุกส่วนมันไม่หลงมันไม่รู้อะไร นี่ต้องพิจารณาดูให้ดี อย่างว่าอะไรอะไรมันก็มารวมลงที่จิต คือธรรมชาติรู้ธรรมชาติคิด อย่างเดียวเท่านี้แหละ อย่าไปสงสัย บัดนี้เมื่อจิตนี้ไม่ฉลาดแล้ว อะไร กระทบเข้ามาก็ยึดเอาไว้ยึดเอาไว้ มันก็เป็นทุกข์ละสิบัดนี้ นะ มันก็ก่อให้เกิดกิเลสตัณหาขึ้นมา กิเลสตัณหาก็เผาจิตให้เราร้อน ก็เพราะความยึดถือเอาเรื่องกิเลสนั่นแหละไว้นะ มันจึงได้เผา ดีๆนี่จะให้กิเลสมาเผาจิต ให้เราร้อนนี่ไม่มี ไม่เข้าใจ ตัวเองเป็นผู้สร้างขึ้น คล้ายๆกับว่าตัวเองก่อไฟเผาตัวเองนั่นแหละ มันก็ เจ็บก็ปวดก็ ร้อนรุม อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ จิตเองนะสร้างกิเลสเผาจิตเองพูดง่ายๆอย่างนี้แหละ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็มาฝึกตัวเองเข้าไปตัวเองนั่นแหละห้ามตัวเอง ไม่ให้มันปรุงแต่งไม่ให้มันสร้างกิเลสเหล่านั้นขึ้นมา นี่ เมื่อตัวเองสามารถห้ามตัวเองได้ มันก็ได้เท่านั้นเอง กิเลสมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าจิตไม่คิดไม่สร้างมันขึ้นไม่พอใจมัน มันก็เกิดไม่ได้ แต่เชื้อของมันมีอยู่ เมื่อเชื้อมันมีอยู่แล้วจิตไม่ส่งเสริมมัน มันก็ไม่งอกงามไม่แตกกิ่งก้านสาขาออกไป ในที่สุด รากเหง้าของกิเลสเหล่านั้นมันก็เน่าไปเอง เมื่อมันไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำมารดมันคือว่าจิตไม่ส่งเสริมมัน อย่างนี้มันก็ทนอยู่ไม่ได้แล้ว เหมือน ต้นไม้นั่นแหละ ถ้าเจ้าของไม่ดูแล ไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันก็เฉาตายไปเท่านั้นเองนะต้นไม้ที่ปลูกใหม่ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ กิเลสถ้าจิตไม่ ส่งเสริมมันไม่ปรุงไม่แต่งมัน มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ระงับดับไป นี่ไม่ใช่ว่า จะว่าเป็นของยากจนเหลือวิสัยอันการละกิเลสนี่ก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายได้ก็ไม่เชิง และว่าอยู่ในวิสัยที่บุคคลจัด ทำได้ละได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพระศาสดาก็ไม่ทรงสั่งสอน แต่ถ้าจะมาทำแบบง่ายๆแบบสบายๆแล้วให้กิเลสมันแห้งไปก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เหตุนั้นน่ะ ก็สังเกตดูสิ กรรมวิธีที่พระศาสดา ทรงบำเพ็ญมาเป็นตัวอย่าง ทรงเอาชนะกิเลสได้ในคืนวันเดือนหกเพ็ญ พระองค์นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายวางลงที่ตัก ต่อจากนั้นจะทรงอธิษฐานว่า ถ้าไม่ได้สำเร็จ พระสัมมาสัมโพธิญาณในค่ำคืนวันนี้แล้ว เราจะไม่ลุกออกจากที่นี้เลย เนื้อหนังมังสาจะเหี่ยวแห้งไป ยังเหลือแต่หนังกับกระดูกก็ตามที ถ้าจิตจำนงหมายสิ่งใดที่เราตั้งไว้ไม่สำเร็จเราจะไม่ ออกลุกจากที่นี่ไปเด็ดขาดเลย เมื่อทรงอธิษฐานอย่างนั้นแล้ว ก็ตั้งความเพียรลงไป เพียรหมายความว่าเพียรเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ ว่าจิตตั้งเป็นปกติอยู่ หายใจออกก็รู้ว่าจิตเป็นปกติอยู่อย่างนี้นะ ถ้าจิตไม่ปกติมันก็รู้ ไม่ปกติเพราะอะไรมันยึดถือเรื่องใดไว้ เมื่อรู้แล้วกำหนดละเรื่องนั้นไป เมื่อจิตเบื่อมันแล้วเห็นโทษของอารมณ์นั้นแล้ว กำหนดละมันก็ดับไปเท่านั้นเองนะ จิตไม่ยินดีไม่สะสมไว้ มันสำคัญอยู่ที่ จิตนี่ไปชอบ ไปพอใจไปชอบกับกิเลสนี่สิ สำคัญอยู่ตรงนี้แหละไม่ยอมละ ถ้ามันระงับไปแล้วพอ นึกถึงมันขึ้นมา ปรุงแต่งมันขึ้นมา เอ้าเมื่อปรุงแต่งมันขึ้นมาแล้วมันเดือดร้อนผัดระงับมันไป ถ้ามันระงับดับไปแล้วผัด เผลอๆตัวผัดปรุงแต่งมันขึ้นมาอยู่นี้แล้ว จิตใจของคนธรรมดาสามัญเนี่ย มันจึงหลุดพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ เพราะว่าไปสะสมเหตุแห่งทุกข์ไว้ในใจ เช่นนี้แล้วใจจะไม่เป็นทุกข์จะอยู่ได้อย่างไร เหมือนบุคคลเอางูพิษมาเลี้ยงไว้ในเรือน จะให้มันอยู่ดีกินดีสักเท่าไรก็ตามงูพิษนั่นนะ มันก็ไม่เชื่องกับเจ้าของ พอเจ้าของเผลอไปถูกมันเข้ามันกัดเอาเลย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ กิเลสนี่มันไม่ได้เชื่องกับใครล่ะ ก็แต่ใครสร้างมันขึ้นมาแล้วมันเล่นงานทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าไม่ต้องการให้มันเล่นงานนะอย่าไปสร้างมันขึ้นมา ก็ฉันนั่นแหละ เหมือนอย่างบุคคลเลี้ยงงูไว้ในเรือน ถ้าหากว่าระมัดระวัง ไม่ไปแตะต้องมัน มันก็ไม่กัด อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ อารมณ์ทั้งหลาย ที่มากระทบตาเป็นต้นอันเป็นบ่อกเกิดแห่งราคะโทสะโมหะ เมื่อมีรูปเป็นต้นมากระทบในตา มีปัญญามีสติรู้เท่าทันไม่ถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนไม่ถือมั่นว่าสิ่งนั้นรูปนั้นน่ารักน่าชังอะไร ไม่เลย ก็ให้เห็นสักแต่ว่ารูปมันผ่านไปผ่านไป รูปทั้งหมดนั้นน่ะ มันเป็นของแตกของดับ จะเป็นรูปที่สวยงามหรือไม่สวยงามก็ตาม ละเอียดปานนีตอย่างไรก็ตาม มันก็อยู่ใน ลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลย คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ยลักษณะของ รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆมันมีอยู่สามลักษณะอย่างนี้ คือเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลาง แตกดับในที่สุด ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด ก็เป็นอย่างนี้นะ ความจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉะนั้นมีแต่ว่าเรา อบรมจิตให้มีปัญญา ไปรู้แจ้งในความจริงเหล่านั้นตามเป็นจริง แล้วจิตไม่ถือมั่นแล้วมันก็หมดทุกข์กันเท่านั้นเองนะ มันจะไม่มีทุกข์ อยู่ในจิตใจอ่ะ ถ้าละความยึดมั่นเสียได้โดยประการทั้งปวง ถ้าละได้เป็นบางอย่าง อย่างนี้ ทุกข์มันก็เบาลง เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพากันนิ่งนอนใจ ไหนๆเราก็จะต้องได้ทำความเพียร ละมันอยู่ดีๆเนี่ยกิเลสนี่ แม้จะไปเกิดในภพใดชาติใด ถ้าไม่ภาคเพียรละกิเลสนี้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ดีไม่ดีกิเลสมันก็ จูงให้ไปทำชั่ว ด้วยกายด้วยวาจามีฆ่าสัตว์เป็นต้น ทำมากๆเข้าไป ตายแล้วบาปกรรมนั้นก็นำไปสู่นรกทนทุกข์ทรมาน อยู่นานแสนนานกว่าจะพ้นมาได้ นี่การสะสมกิเลสไว้นะ ผลสุดท้ายมันก็บันดาลให้ไปทำบาปนั่นแหละพูดกันง่ายๆอย่างนั้น บางคนก็ถึงกับฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นู่นนะ ไม่ว่าแต่ฆ่าคนธรรมดาหรือสัตว์เดรัจฉานนะไหม แต่พ่อแม่ของตัวเองยังฆ่าได้ นั่นแหละ เรื่องของกิเลสแล้วมัน แสนที่จะร้ายกาจ ดังนั้นเราต้องเห็นโทษของมัน ต้องพยายามเบื่อมันเสมอ ถึงแม้เรายังจะถอนรากถอนโคนของมัน ออกไม่หมด แต่ก็พยายามตัดก้านรานกิ่งมัน ให้มันหมดไปหมดไป เช่นนี้นี่มันก็เบาบางไปแล้ว กิเลสนั่นนะ เราพยายามภาคเพียรละมันไปทีละน้อยละน้อยไป พอละมากๆทีเดียวละละไม่ได้กำลังไม่พอ มันต้องมีกำลังนะมันจึงค่อยละได้กิเลสนะ อย่างที่เคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่นั่นแหละ กำลังศีลกำลังสมาธิ กำลังปัญญานี่ มันต้องมีกำลังหมู่นี้มันจึงค่อยละได้กิเลสนั้น คุณธรรมทั้งสามอย่างนี้ บุคคลต้องสร้างให้เกิดให้มีขึ้นในใจของตน มันจึงสามารถถอนรากถอนโคนของกิเลส ออกจากจิตใจได้ ถ้าไม่อาศัยคุณธรรมเหล่านี้แล้วไซ คนทั้งหลายมันก็ต้องละกิเลสกันได้หมดนะสิ นั่นนะ ต้องให้พิจารณาดู ที่เหตุที่มันยังละกิเลสเหล่านี้ไม่ได้ ก็เพราะมันไม่มีความเพียร ที่จะทำศีลสมาธิปัญญานี่ ให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ของตนได้ เป็นอย่างนั้น ผู้ใด ทั้งมีปัญญาด้วย ทั้งมีความอดทนด้วยอย่างนี้ เมื่อปัญญาสอดส่องมองเห็นกิเลส เห็นโทษของกิเลสแล้วอย่างนี้ มันก็มา อดกั้นทนทานไม่สร้างมันขึ้นมาอีก ที่มันมีอยู่แล้วก็พยายามละมันออกไป นี่ความอดกับปัญญาเนี่ยนับว่าเป็นคู่กันเลยนะ ถ้ามีแต่ปัญญาความอดทนไม่มี มันก็ไม่มีทางเราจะละมันได้กิเลสนะ เมื่อมันกระทบกระทั่งมัน ป่วนปั่นขึ้นมาแล้วจิตก็หวั่นไหวไปตาม เนี่ยเรื่องมันนะ มันถึงละมันไม่ได้ถ้าหวั่นไหวแล้วแสดงว่ามันมีอำนาจเหนือแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยขันติความอดทนอดกั้น ไม่สร้างกิเลสใหม่ขึ้นมา กิเลสเก่าอันใดที่มันเป็นสัญญาอดีต เคยยึดเคยถือล่วงมาแล้วก็กำหนดละมันสอนใจละมันเรื่อยๆไป เช่นนี้แหละกิเลสมันถึงจะ เบาบางออกจากจิตใจไป เพราะว่า เชื้อของมันที่จะให้ เราสร้างกิเลสขึ้นมาใหม่นั้นน่ะเรา ทำลายมันเรื่อยไป ไม่ให้มันงอกงามเจริญขึ้นมาได้ เช่นกามวิตกอย่างนี้นะ มันจะคิดนึกไปทางกามคุณอย่างนี้เราห้ามจิตทันที ไม่ให้มันคิดไป นี่ เมื่อห้ามจิตได้มันก็ไม่ไปแล้วมันก็อยู่ กามวิตกมันก็ไม่เกิดขึ้น พยาบาทวิตกก็เหมือนกัน เมื่อมันคิดโกรธใครมาแล้วมัน คิดอยากจะแก้แค้นมันอย่างนี้นะ เราไม่ให้มันคิดนะ ห้ามจิตเลย ไม่ต้องไปแก้แค้นใคร ขืนไปแก้แค้นกันอยู่เวรไม่รู้จักจบ เมื่อคนมีเวรอยู่จะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ยังไงล่ะ ไปไม่ได้ สอนตนเข้าไปอย่างนี้ มันก็ไม่ไปผูกพันไม่อาฆาตจองเวรกับใคร มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละให้พากันมาเห็นความสำคัญ ของจิตดวงนี้ให้มาก ถ้าไม่มีจิตดวงนี้แล้ว ไม่มีความหมายอะไรโลกอันนี้นะ แล้วจะสร้างบุญบารมีไปทำไมอ่ะ สร้าง เพื่อใครบะนี้ นั่น เมื่อเราพิจารณาดูโดยเหตุผลแล้ว ก็เราสร้างบุญบารมีไปก็เพื่อจิตดวงนี้ เพื่อให้เป็นกำลังจิตดวงนี้แล้ว จะได้ละกิเลสให้มันขาดจากสันดาน อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นนะ ละให้มันขาดไปเสียจริงจังลงไปแล้ว ทุกข์ทางใจมันก็ดับไป นั่นแหละ ให้พากันเข้าใจ ถ้าหากว่าบุคคลเข้าใจเนี่ย ทางแนวทางปฏิบัติโดยถูกต้องแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่นะ มันยากแต่คำหาทางที่ถูกต้องเท่านั้นแหละ เมื่อคำมาทางถูกต้องแล้วอย่างนี้ เรามาควบคุมจิตตรงนี้นะทางถูกต้องนะไม่ใช่อื่นไกลอ่ะ ให้เป็นกลางให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ให้เป็นข้อปฏิบัติสายกลางนี่นะ นั่นนะ แม้ว่ามันจะหลงเอียงไปเป็นบางครั้งบางคราวก็ อย่าไปถือสามันรู้ตัวแล้วกำหนดตั้งจิตใหม่ ให้จิตมันแน่วแน่อยู่ในภายใน ให้จิตมันหนักแน่นเข้มแข็งด้วยกำลังบุญวาสนาบารมี ที่เราสร้างมา อันนี้ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่ เราจะไปลืมทำนอง ครองธรรมคำสอนของพระศาสดา อันพระองค์ผจญมาในคืนวันเดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนั่นนะ พระองค์ก็ทรงระลึกถึงพระบารมีธรรมของพระองค์ ที่ได้สั่งสมมาแต่อเนกชาตินะ ถ้ามีจริงขอให้ บันดาล ปรากฏขึ้น แล้วกำจัดกิเลสมารทั้งหลายเหล่านี้ให้ หมดไปสิ้นไป เมื่อ กิเลสมารมันเกิดขึ้นมา พระองค์ก็รู้เท่า อธิษฐานถึงบุญญาบารมี เมื่อบุญญาบารมีของพระองค์มาปรากฏแล้ว กิเลสนั้นก็หายหน้าไป อยู่ต่อหน้าพระองค์ไม่ได้เลย อย่างนี้ เพราะว่าพระองค์มีใจตั้งมั่นแล้วกิเลสเข้าไม่ถึง เหตุนั้นมันจึงถอยออกไป นี่แหละการจะเอาชนะกิเลสได้นะให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่า ทำความดีเพียงเล็กน้อยแล้ว จะเอาชนะกิเลสได้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสมดุลกัน มันจึงเป็นไปได้ เหมือนเราปรุงอาหารอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ครบเครื่องแล้วอาหารนั้นก็ไม่อร่อย เป็นอย่างนั้น อันการปฏิบัติธรรมการ ฝึกฝนจิตใจ ให้ละกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ก็เช่นนั้นแหละ เมื่อเราเตรียมกำลัง ไม่พักพร้อมอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ละกิเลสอันนั้นไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจ ให้พากันรู้จักว่า บารมีทั้งหลายนั้นมันเกิดจาก ตัวของเราทำเอาเอง จะให้ผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ไม่ได้ หยิบไม่ได้ แบ่งกันไม่ได้จริงๆของโมเนีย ทำของจริงอ่ะมีอันเดียวไปแบ่งได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละผู้ใดเข้าถึงแล้ว ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวเท่านั้นเนี่ย ไม่มีสองมีสามไม่จะไม่แบ่งกับใครเลยอันนี้ แต่ถ้าพระอรหันต์ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ยังถ่ายทอดความรู้นั้นให้แก่ คนทั้งหลาย ได้อยู่ แต่ว่าความรู้ที่ท่านถ่ายทอดให้นั้น ท่านแนะแนวปฏิบัตินะ ไม่ใช่ว่า เทศให้ฟังแล้วกิเลสมันแห้งไปเลยไม่ใช่ ท่านสอนให้รู้จักอุบายอบรมจิตฝึกฝนจิต ให้ละกิเลสตัณหา ต่างๆดังที่แสดงมาโดยลำดับนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อพากันรู้แล้วเข้าใจแล้ว ในแนวทางปฏิบัตินี้นะ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียรไป มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิต อันเป็นปัจจุบันนี่นะอยู่เสมอเสมอ อย่าเผลอเลอเลินเล่อ แล้วมันก็จะ ก้าวหน้าไปสู่คุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปโดยลำดับ ดังแสดงมา